สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวแชมป์เมืองอุดรคือเก่าเด้อพี่น้อง โดนๆ พ้อกันเทื่อ มีเวลาค่อยมาพ้อกัน มื้อนี้คิดอยากก้อยซี้นพี่น้อง ก้อยซี้นแซ่บๆ ก้อยกินกับผักสดๆ ไป มีผักหลายอย่าง เดี๋ยวเราซอยกันเลยพี่น้องเด้อ ข้างหลังนี่หมอกนะครับ หมอก อากาศกำลังเย็นดีเลย หมอกเต็มเลยพุ้นน่ะ อากาศกำลังหนาว ตอนสดๆ พี่น้อง เนื้อ โอ้ สดบ่ ก้อยแซ่บๆ บ่มีเครื่องใน ขาดแต่เครื่องในเองวะ เครื่องในไม่มี ต่อไปเราก็ไปซอยกันเลย ซอยตอนน้อยๆ เนื้อห่างเลยนี่ เนื้อห่างเลยนี่ คันสิฟักกะย้านเขาเจ้าอยากไล่เนาะ อยากลาบอยู่เด้ ซอยเนื้อ ซอยเนื้อแล้วๆ บาดนี้เราก็มาซอยหอมเด้อบัดนี้เด้อ ซอยหอม มีหยังก็ใส่แก้ขัดไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันหากินยาก มันบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ นี่ มีหยังก็ใส่ไปก่อน มีแต่ต้นหอม ต้นหอมกับหอมแดงกับสะระแหน่ปลูกเองแหละ สะระแหน่ คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะบัดนี้ ครึ้มเข้ามาละ สะระแหน่งามหลายพุ้นน่ะ ปลูกเองเด้อเนี่ย ปลูกกินนำก็บ่ทัน ซอย เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว บาดนี้เฮาก็ทำการปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ทำการปรุง เย็น ทำการปรุงนะจ๊ะ เริ่มแรกเฮาก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาลงไป น้ำปลาลงไปนิดหน่อย ดี ขม มักขมก็ใส่หลายๆ มักขมหน่อยก็ใส่หน่อย ใส่หลายเติบ ใส่หลายเติบ มักขม ข้าวคั่วบัดนี้ ข้าวคั่วพี่น้อง ขาดบ่ได้ข้าวคั่ว แล้วแต่ผู้มักเด้อนี่เด้อ ปรุงบ่คือกันเด้อ แต่ผมมักแบบนี้ ใส่ไปให้เบิด ของแท้มันอยู่นี่ ผงชูรส ใส่ลงไป โอ้ เกลือบัดนี้ เกลือ เกลือนิดหน่อย ใส่ลงไปนิดหน่อย ใส่หลายมันสิเค็ม พริกพี่น้อง พริก มักเผ็ดก็ใส่หลาย 1 ช้อน ช้อนครึ่ง พอแล้ว นี่กินบ่ได้ เรียบร้อย หอมที่เฮาซอยไว้ เฮาก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป เป็นอันเสร็จบัด คนบัด โคเลโคเลแล้วบัด โคเลโคเลโคเล โอ้ มันจะแซ่บเลยพี่น้อง ว่ามันหน่อยๆ มันบ่หน่อยเด้อนี่ กินสี่คนได้พุ้นเด้อเนี่ย กินสี่คนได้พุ้นเด้อเนี่ย คนได้ที่แล้ว เฮาก็ลองซิมเบิ่งบาด ซิมเบิ่งว่ามันได้การบ่ แซ่บจนสิดึงหูออกพุ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ไปไป ไปกินกันเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ก้อย แบบสุกกับแบบดิบเด้อพี่น้อง นี่แบบดิบ นี่แบบสุก ก้อยซี้น ก่อนที่ไปทำการแสดง ก็ขอเพิ่มช็อตนิดหน่อยคือเก่าเด้อ เพิ่มช็อตนิดหน่อย บ่หลายพี่น้อง บ่หลายนี่ กินพอกินข้าวแซ่บซื่อๆ ดอก กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ พี่น้อง มาบัด มาแซ่บๆ กันเด้อบาดนี้เด้อ ตุยก่อน ลูกโดด ตุยกันเลยนะ แซ่บครับ โดนๆ ก้อยซี้นนี่โดนๆ กินเทื่อ แซ่บพี่น้อง จะกินดูบ่ นั่นคือบ่แซ่บ ผักมีหลายๆ พี่น้อง ปลูกเองเบิดนี่ เครือมัน ที่หน้าหนาวแล้ว สิตายถิ่มแล้ว มันก่อนดีมันเริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ชิมมันสุกบ้างไหม เกลือ แซ่บ คิดฮอดบ้านยามใดก็สั่งแต่ซื้อก้อยนี่แหล้วมากินพี่น้องเอ้ย ได้กินก้อยส่ำได้อยู่บ้านเด้ มาละ มาตุ้ยคำใหญ่ๆ กันเลยนะ เผ็ดคือกันเนาะ อ๋อ เผ็ดของ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บจนสิดึงหูออกพุ้นละ ผู้ใดว่าบ่แซ่บแหม แซ่บคัก คาวบ่เซาใส่ละ อีกบอกกันนะ คาวบ่เซาเว้ย เล็กน้อยพี่น้อง เล็กน้อย เพิ่มช็อตนิดหน่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะ โอ้ มีแฮงคัก แต่ว่ากินหลายบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ กินหลายมันอิ่มตั๊ว <laughs> กินหลาย มักกินซื่อๆ เด้ แต่ว่ากินแล้วบ่ค่อยได้หลาย บักถั่ว สะระแหน่ แซ่บติดหัวเลย เริ่มอิ่มแล้ว กินหลายบ่ได้หยังวะ ขอคำนี้เด้อบัดนี้เด้อ เต้ยลาเด้อบัดนี้ กินส่ำนี้ล่ะแต่ละมื้อ เต้ยลาคำใหญ่ๆ พี่น้อง เต้ยลาคำใหญ่ๆ น่าแต่ละมื้อ กินส่ำนี้แหละ แต่ว่ากินดูเด้อ ถ้ากินมื้อหลาย เนี่ย ไอ้เต้ยลาแล้วมื้อ สำหรับมื้อนี้ มักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ ขอบคุณทุกการติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวแชมป์เมืองอุดรเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแชมป์สิขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ